ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
แม่เพจวีนแม่
โอเคค่ะนะคะฝากนะคะเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์นะคะตลอดจนถึง เอฟ ซี เพจวีนทั้งหลายค่ะวันนี้มาในลุคของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะเพราะฉะนั้นแต่งองค์ทรงเครื่องมาขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดชื่นชอบกดกด subscribe ให้กับพวกเราชาวเพจวีนแล้วก็นะคะ เอฟ ซี ชาวเมืองทิพย์ของเราเยาวรุ่นทุกคนกราบสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บรักทุกคนค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะขอบคุณมากสำหรับเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แล้วก็นะคะตลอดจนถึง เอฟ ซี จากหัวเมืองมีดนะคะกลุ่มจอกจอกที่เป็นบันไดขั้นแรกที่ ส่งให้พี่หญิงลีมาถึงจุดนี้ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ยกกล่องมายกกล่องมาเลยก็ได้กล่อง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 
ถึงไว้ว่าขอให้มาขอให้มีเจ้าที่องค์ใหม่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแฟนเพจแซวว่าแม่เป็นตัวละครใช่ไหม
อะไรนะ
กัดกัดทำงานที่ลองทำงานเออ กัดพอใส่เสร็จกัดย้ายอยู่ฝั่งนี้ พัดพัดไปย้ายอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องถอยหลังไปนิดนึงอย่าเลยเส้นอย่าเลยเส้นอย่าเลยตรงนี้ เราไปอยู่ตรงนี้ ไม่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 ต้องถึงก็เข้าหลังซ้อนหลังมากๆหรอกไม่ถึงไม่กล้องกล้องโอเคโอเค ให้ให้ตับฝ่าหาเจ้าก่อน โอเคอ่ะพวกมึงสองตัวมาทำอะไรเนี่ย ใส่บาตร
จากสถานีวัดช้างให้สู่สถานีบางกอก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง มีเจ้านางอนันทิพย์ติดตามมาด้วยค่ะ
ภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับแม่มากๆที่มีเออแฟนแฟนคลับเข้ามารักแม่เยอะมากค่ะ
แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะ แม่หญิงลีจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ เฟซก็เล่นไม่เป็น โซเชียลก็เข้าไม่ถึง แต่เพราะคนนี้นะคะ ที่เป็นแรงผลักดันให้แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ คิดการใดส่งความปรารถนานะน้องนะ
ไม่ต้องลอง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 โอเค number one อะไรที่แบบว่าเคยทำแบบเคยแกงเคยอะไรกันมาแบบแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริงก็ขอขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกงไปแรงๆอะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องจับเจ้านางอนันทิพย์ลงหวายแล้วแหละ ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ได้ขึ้นมาหัวเมืองบางกอกนะคะ เพื่อทำการนะคะ เล่นละครเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิด
ภาพย
ภาพยนตร์นะคะ
นตร์
ภาพยนตร์โทษด้วยนะคะ หอแต๋วแตกแหกโควิด ปังปุริเยนะคะ ขอให้ปังเลิศเชิด ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องปังเป็นอันเป็น number one นะคะ number one นะน้องนะ ต้อง number one ค่ะ หัวลำโพงเนี่ยใช่ไหมกว่าจะถึงกรุงเทพใช่ไหมคะ ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
สวัสดีครับ นี่คือข่าวราชสารทาง ติ๊กต็อก แห่งเมืองทิพย์ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ทรงเสด็จเยือนเมืองมีด พร้อมสนมเอกอนันทิพย์และข้าทาสบริวาร เดินทางโดยเสลี่ยงทองคำเพื่อผูกมิตรกับธิดาตองนวล ทรงเสด็จผ่านถนนกลาง กลางสายไฟ มีเยาวรุ่นต้อนรับการเสด็จมาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก การนี้ทรงประดับชุดเต็มยศ ตีฟาร่าทรงนกหงส์ประดับด้วยดอกพิกุลทองจำนวนห้าดอก และอัญมณีสีแดงจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกะรัต ให้สมฐานะแก่การดำรงตำแหน่งพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ จบข่าวในราชสารแห่งเมืองทิพย์ ไหว้สา